ฉากต้อนฝูงสัตว์หลากชนิดขึ้นเรือก่อนเหตุการณ์น้ำท่วมโลก คือภาพน่าตื่นตาของโนอาห์ภาพยนตร์อิงศาสนาที่เตรียมออกฉายทั่วโลกปลายเดือนนี้ แต่หนังทุนสร้าง 160 ล้านดอลลาร์เรื่องนี้อาจไม่ได้ฉายในหลายประเทศของตะวันออกกลาง ทั้งกาตาร์ บาเรน และสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ที่ต่างประกาศห้ามฉายหนังเรื่องนี้ เนื่องจากทำผิดกฎอิสลามในการบรรยายภาพลักษณ์ของโนอาห์ผู้เป็นหนึ่งในนบีคนสำคัญ
Death by water.
ตำนานเรือโนอาห์มีที่มาจากหนังสือปฐมกาลของศาสนายูดาห์ซึ่งเนื้อหายังปรากฏทั้งในคัมภีร์ไบเบิลและคัมภีร์อัลกุรอานทำให้โนอาห์เป็นทั้งผู้เผยพระวจนะของคริสเตียน และเป็นหนึ่งใน 25 นบีคนสำคัญของอิสลาม การนำรัสเซลโครว์นักแสดงดังมาสวมบทโนอาห์จึงถือเป็นการฝ่าฝืนกฎอิสลามทำให้ผู้นำศาสนาของคูเวต จอร์แดน และอียิปต์เตรียมกดดันห้ามฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ในประเทศโดยอับบาส ชูมาน ตัวแทนของอัลอัสซา กลุ่มนิกายซุนนีที่มีอิทธิพลในอียิปต์กล่าวว่า การบรรยายชีวิตของนบีและเหล่าสาวกถือเป็นเรื่องน่าสนับสนุน แต่การเปิดเผยภาพลักษณ์ของบุคคลผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นเรื่องไม่สมควร
Behold his mighty hand!
ในอดีตแทบไม่เคยมีการต่อต้านการนำบุคคลผู้เป็นทั้งนบีและผู้เผยพระวจนะมาสร้างเป็นหนัง ทั้งการนำนบีมูซาหรือโมเสสมาถ่ายทอดใน The Ten Commandments หนังคลาสสิกปี 1956
Of an unforgettable motion picture event.
หรือแม้แต่หนังอื้อฉาวเมื่อ 10 ปีที่แล้วอย่าง The Passion of Christ ที่กล่าวถึง 24 ชั่วโมงสุดท้ายก่อนการตรึงกางเขนของนบีอีซาหรือพระเยซู ก็กลายเป็นหนังที่ฮิตในอียิปต์ ซีเรีย จอร์แดน และเลบานอน เพราะนอกจากจะเป็นชาติอาหรับที่มีคริสเตียนอาศัยอยู่มากแล้ว ยังได้รับการสนับสนุนจากผู้นำศาสนาอิสลาม เนื่องจากเนื้อหาในภาพยนตร์กล่าวร้ายชาวยิว ชนชาติคู่อริทางการเมืองของหลายประเทศในตะวันออกกลาง แต่ชะตากรรมดังกล่าวอาจแตกต่างไปสำหรับ Son of God หนังชีวประวัติพระเยซู ซึ่งนำเวอร์ชั่นละครสุดฮิตปี 2013 มาตัดต่อเพื่อฉายช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากอาจไม่เป็นที่ยอมรับในตะวันออกกลาง เพราะแม้มุสลิมจะนับถือพระเยซูในฐานะนบีคนสำคัญ แต่ก็ปฏิเสธแนวคิดการคืนชีพ และไม่นับว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ซึ่งการที่ Son of God มีชื่อหนังที่ท้าทายความเชื่ออิสลามเช่นนี้ จึงมีโอกาสสูงที่จะถูกแบนในโลก อาหรับ
Are you the Son of God? I am.